นี่จ้ะพี่น้องเป็นโบสถ์เก่าแก่อันนี้ละมนสิพาเข้ามาเบิ่งโบสถ์เก่าแก่ ที่ สวยงามมาก ว้าว Bare gå baby bare gå สวยงามมากเลยพี่น้อง พันกว่าปีเลยเนี่ย พี่น้อง
Så det hele, it's about more than 1000 years old.
สามีหนูบอกว่าตึกนี่โบสถ์หลังนี้สร้างขึ้นมาประมาณ1,000กว่าปี and thousand โอ้
Ja, mer, litt opp.
พันกว่าปีแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นเริ่มสร้างตั้งแต่1070สร้างโบสถ์หลังนี้เนาะจ้ะ1070มาเสร็จแต่ว่าฝาดีเลยนะ1300นะจ๊ะพี่น้อง เริ่มสร้างตั้งแต่1070เสร็จสิ้นเสร็จนะเสร็จ โบสถ์หลังนี้เสร็จ1300นะจ๊ะพี่น้องจ๋าปีพศนะจ๊ะนี่ละมุนก็จะอธิบายได้บอกบ่ค่อยถือพี่น้อง <laughs> อ่านภาษาก็บ่ค่อยรู้เรื่อง นี่จ้ะพี่น้องโบสถ์หลังนี้ก็ประมาณ1,000กว่าปี ขึ้นนะจ๊ะ สวยงามมาก ที่ทรอนด์เฮมจ้ะพี่น้องจ้า ไปแต่เราไปเบิ่งกันข้างในเนาะจ้ะว่าเป็นอย่างไรจ้ะ พี่น้องสวยงามมากๆพันกว่าปีค่ะโบสถ์ ที่ทรอนด์เฮม วันนี้ไม่รู้จะเข้าไปข้างในได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวดูให้สามีเข้าไปถามก่อน จ้ะพี่น้องเป็นอีกมุมหนึ่งด้านหนึ่งของโบสถ์ ของตึกตรงนี้จ้ะ สวยงามไหมคะ ลวดลาย สวยงาม สมที่เป็นสร้างดนเลยเนาะพี่น้องเนาะ
Der ist schon da. Der ist schon da. Sag's ja.
ค่ะ
Munnbind, hvor har du putta den?
Waltraud.
อ่า open
Ingenting her.
จ้ะพี่น้องสวยงามบ่คะ เดี๋ยวนี้ละมุนจะเข้าไปชมข้างในนะจ๊ะตอนนี้ให้สามีไปซื้อตั๋วอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ จะพาพี่น้องเข้าไปชมว่าข้างในสวยงามแค่ใด เป็นโบสถ์ที่ศักดิ์สิทธิ์ของทรอนด์เฮมจ้ะพี่น้องเก่าแก่พันกว่าปีแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ ก็สร้างก็เป็นโอ้ดนที่นิมนต์อ่านให้ฟังเมื่อกี้จ้ะพี่น้องจ้ะ อ่านรู้เรื่องแน่บ่รู้เรื่องแน่ก็ขอโทษ ถ้าผิดพลาดประการใดนี่ละมุนก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ จ้ะ ตอนนี้ให้สามีเข้าไปซื้อ ตั๋วอยู่จ้ะ จ้ะพี่น้องตึกที่ข้างข้างกันกับโบสถ์ตรงนี้นะจ๊ะเดี๋ยวนี้ละมุนก็จะเข้าไปตรงนี้จ้ะตรงนี้จะเป็น museum นะพี่น้องเป็น <laughs> museum นั่นแหละแต่ภาษาไทยนี่ละมุนจะบูฮูเพิ่นห้องนี่แหละเนาะเป็นพิพิธภัณฑ์เนาะถ้าบ้านเฮาเนาะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษกับ museum นั่น pronounce museum
Museum, ja.
Museum <laughs> นี่ละมุนออกเสียงบ่ค่อยได้คล้ายๆภาษาอังกฤษแต่พี่น้อง museum จ้ะโอเคจ้ะเดี๋ยวเฮาจะเข้าไปกันแล้วนะจ้ะพี่น้องจ้ะ พี่น้องด้านในของโบสถ์จ้ะ ละมุนจะพาย่างเข้ามา สวยงามมากเลยพี่น้อง ว้าว จะพี่น้องเราจะเข้าไปข้างในกันนะจ๊ะ ด้านในค่ะ จ้ะพี่น้องสวยงามมากๆเลยจ้ะ เป็นโบสถ์เก่าแก่ สงบเงียบ สวยงามเย็นจิตเย็นใจเข้ามาข้างในพี่น้อง เย็นจิตเย็นใจมากๆเลยค่ะ นี่รู้สึกจะเป็นเปียโนพี่น้อง ไปจ้ะเป็นปากกา สวยแท้เนาะนี่ ลวดลายตามผนัง ประติมากรรม กอดเพิ่นนะ พระเยซูพี่น้อง สวยจังเลยค่ะ Du kan gå, babe. Du kan gå på se. งามนะพี่น้องเนาะงามงาม เข้ามาข้างในสงบจิตใจนี่ละมุนร่มเย็นขนาดเลยเข้ามาข้างในคล้ายๆวัดบ่ได้ไปวัดบ้านเฮาบ่ได้ไปวัดไทยนี่ละมุนก็ขอเข้ามาวัด ของคริสต์บ้างนะจ๊ะพี่น้อง ร่มเย็นสาธุสาธุ ขอให้สุขภาพร่างกายของหนูแข็งแรงแล้วก็ เพื่อนๆใน YouTube ทุกคนทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง ตรงนี้นี่ละมุนก็บ่เข้าใจว่าเพิ่นเอาเงินหยอดลงไปเฮ็ดหยังเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ใส่เป็นแบบ ขอพรขอหยังถ้าบ้านเราก็ใส่ไปในบาตรนะจ๊ะพี่น้อง คล้ายๆขันน้ำมนต์บ้านเฮาเนาะพี่น้อง
Give the priest skal gi
อ๋ อ
navn for a baby, sant?
อ๋อก็คล้ายๆว่า น้ำมนต์ที่เพิ่นอัน
Vann oppi der.
คล้ายๆน้ำมนต์ที่ พระเยซูเพิ่นเอ้ยบ่แม่น ที่บาทหลวงเพิ่นให้เด็กเด็กน้อยเกิดใหม่อะจ้ะพี่น้อง คือบานนาโดบอะจ้ะเวลาเขามาตั้งชื่อตั้งหยัง ขันน้ำมนต์อะไรจ้ะ มาพรมหัวเด็กน้อยอย่างซี้นะ แล้วก็ตั้งชื่อตั้งหยังให้เด็กน้อยอะจ้ะพี่น้องจ้ะ ข้างในนี่ละมุนก็บ่ฮู้ว่ามีหยัง หยอดรดหัวเด็กน้อยจ้ะพี่น้อง ประวัติความเป็นมา เรื่องราวมันก็สิมีอยู่รอบๆขันนะจ๊ะพี่น้องจ้า พี่น้อง นิรมนพาย่างเข้ามาเบิ่งพิพิธภัณฑ์ Det var museum eller Jørn? ฮะ Det var museum.
Ja, det er der borte, tror jeg.
อ๋อตรงนู้นจะเป็น museum พี่น้อง
I den bygningen der.
ค่ะ ได้เลยนะ
Å ja, kanskje alle veien.
ตึกสมัยโบราณโบราณพี่น้องพันกว่าปี มีของขายนำด้วยจ้ะพี่น้องจ้า ข้างในของ museum จ้ะ
The garden from
อ๋อ
yeah,
พี่
belong to sant.
อืม
Og så er det horses and everything.
โอเค มันจะมีของขายนะพี่น้อง ไปเบิ่งกันนะจ๊ะข้างในว่ามีอย่างไรพี่น้อง เข้ามาเบิ่งกัน เป็นพิพิธภัณฑ์จ้ะพี่น้องจ๋า พิพิธภัณฑ์นี่มันจะพายย่างเลาะเบิ่ง นี่จ้ะพี่น้องเราจะให้เบิ่งนี่เด้อ ตามที่ว่าเป็นรูปโบสถ์ ที่นิรมนถ่ายมาเมื่อกี้จ้ะพี่น้อง นิรมนจะพาเริ่มเบิ่งตั้งแต่เริ่มต้นการก่อสร้าง การที่มาเป็นแบบใดจังใดนะจ๊ะเกี่ยวกับโบสถ์ที่เก่าแก่พันกว่าปีที่นิรมนพาเบิ่งเมื่อกี้จ้ะ จ้ะอันนี้คือการเริ่มต้นเริ่มแรกนะจ๊ะพี่น้องจ้า เป็นแบบนี้เป็นโบสถ์เก่าๆแบบนี้ จ้ะ แล้วก็ต่อมาก็ จะเป็นแบบนี้นะคะพี่น้องจะเป็นแบบนี้ ยายาเป็นตะเล็ด จ้ะ รูปแบบแผนผัง เริ่มแรก ตรงนู้นจะเป็นอันที่หนึ่งอันนี้ที่สอง ของโบสถ์ที่เพิ่นเริ่มสร้างเริ่มเฮ็ดมา อันนี้จะเป็นที่สามพี่น้อง ในปี ตามปีนี้เลยจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้จะเป็นระดับที่สี่พี่น้องเนี่ยจ้ะจะออกมาเป็นรูปแบบนี้จ้ะ นี่เป็นย่อให้เบิ่งเนาะหนูก็จะสิว่าอย่างไร เริ่มปลูกก่อตั้งก่อสร้างมาตั้งแต่อันแรก อันนู้นที่หนึ่งสองสาม สี่ อันนี้จะเป็นที่ห้า ที่ห้าก็จะเป็นแบบนี้สวยแล้วพี่น้องงามๆเนาะ นี่จ้ะ ในปีพศ ที่ห้านะคะ อันนี้จะเป็นที่หกค่ะพี่น้องอันที่หก ระดับที่หก นี่ค่ะของปีพศจ้ะพี่น้อง นะคะ ก็จะเป็นแบบด้านที่นิรมนไทยเบิ่งที่ด้านนอกนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นระดับที่เจ็ด นะจ๊ะพี่น้อง ปีพศค่ะ อันนี้ก็เลยเป็นระดับที่แปดพี่น้อง หนูคิดว่าที่เขาเจ้าเห็นรวมๆกันนี่เป็นรอบๆของโบสถ์ที่สร้างที่ข้างนอกที่นิรมนถ่ายให้ดูครั้งแรกนะคะ อันนี้อันที่8เนาะ อันนี้อันที่9ที่สุดท้ายจ้ะพี่น้องที่เสร็จสิ้น สมบูรณ์ สวยงามจ้ะ ที่ออกมาเป็นแบบนี้ที่ เต็มโตที่ใหญ่ๆที่สุดนะจ๊ะพี่น้อง ที่นิรมนถ่ายเป็นงอดข้างนอกที่แล้วนะจ๊ะ ที่รอบๆของโบสถ์ของตึกนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ จ้ะ อันนี้คือเสร็จสิ้นสมบูรณ์ ทุกด้าน ของโบสถ์องค์ที่นิรมน พาชมนะจ๊ะ จักสิว่าไทยว่าลาวเนาะนิรมนก็ได้กระเทินกระเทิน นี่จ้ะ รอบๆ ค่ะ ที่9 9 9จุด ก่อนเพื่อจะออกมาเสร็จสิ้นสมบูรณ์ในปีพศนี้จ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ที่ว่าเริ่มจากอันที่1ที่ว่าอู้เลยสุดเลย1 2 3 4 5 6 7คืออันนี้นะจ๊ะพี่น้อง นี่ปีพศนี้จ้ะ นี่จ้ะ1531ถึง1719พี่น้องนิรมนยังให้สังเกตนี่จ้ะ เฮากลับมาเนาะจ้ะจากวิดีโออันที่9ที่สิ้นสุดที่นิรมนถ่ายเพิ่งนิรมนลืมเล่าให้ฟัง พี่น้องเห็นยอดตรงนี้ป่ะจ้ะ ยอดของตรงเนี้ย ไฟไหม้จ้ะไฟไหม้แล้วหักลงจ้ะ ยอดตรงนี้จ้ะหักลง นี่จ้ะ นี่จ้ะเดี๋ยวน้องจะให้เบิ่งอันที่8นี่จ้ะเห็นบ่ยอดเจดีย์เพิ่นบ่มีนี่จ้ะยอดตรงข้างบนตรงนี้นี่จ้ะคืออันที่7เนาะแต่ก่อนเพิ่นมีเนาะจ้ะ มีที่เพิ่นสร้างมาคือเดี๋ยวนะที่เริ่มมีตรงนี้ก็ อันที่4เริ่มมีตั้งแต่อันที่4พี่น้องเริ่มมีตั้งอันที่4ที่5ที่6เฮ้ยไม่ใช่นี่เดี๋ยวดิ1 2 3 4 5 6 7อันที่7มาอันที่8นี่คือ ไหม้ลงแล้วนะพี่น้องเพิ่นไหม้ลงแล้วเพิ่น เห็นไหมจ้ะบ่มีเลยจ้ะไหม้ ไฟไหม้พี่น้อง ไฟไหม้อันที่8นี่ไฟไหม้ในปีพศนี่จ้ะ นี่จ้ะปีพศ1719นี่จ้ะพี่น้อง1869จ้ะพี่น้องไฟไหม้จากยอดเจดีย์ตรงนี้นี่ อยากให้พี่น้องสังเกตตรง นี่คือระดับที่8ด้วยจ้ะนี่คือระดับที่7แต่ก่อนที่มีที่7ที่6ที่5มี ที่1ที่2ที่3ที่4บ่มีพี่น้อง ที่1ที่2ที่3ที่4ไม่มียอดเจดีย์ มียอดมีที่5ที่6ที่7ค่ะที่7มี แต่พี่น้อง นิรมนก็ว่ากลับไปกลับมาแต่พี่น้องที่เข้าใจมาเนาะจ้ะ พอมาอันที่8ไฟไหม้ลงพี่น้องไฟไหม้ลงจ้ะ เรื่องราวประวัติของโบสถ์ที่นิรมนพามาเบิ่งมื้อนี้จ้ะนี่จ้ะเพิ่นมาสร้างขึ้นใหม่เสร็จสิ้นคือตรงนี้จ้ะพี่น้องนี่เพิ่นสร้างบูรณะอันนี้ขึ้นมาใหม่ยอดเจดีย์ตรงนี้จ้ะจักเพิ่นฮ้องอีหยังล่ะแต่นิรมนฮ้องว่ายอด top เจดีย์ตรงนี้นะคะเพิ่นสร้างขึ้นมาใหม่จ้ะในระดับที่9นี่จ้ะ ในยุคปัจจุบันของเฮานี่แหละจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ เว้ยจักละ <laughs> เว้าผิด นี่จ้ะเพิ่นสร้างขึ้นมาใหม่เนาะในยอดนี่จ้ะพี่น้อง เมื่อกี้นี้ละมนว่าผิดพี่น้องเลย นี่จ้ะ เนี่ยที่8คือใหม่ลง ตรง top ตรงนี้จ้ะ อันนี้เป็นเห็ดสร้างขึ้นมาใหม่พี่น้องยอดเจดีย์ตรงนี้จ้ะแล้วก็ตรงนี้ที่ใหม่ไฟใหม่นะจ๊ะ นี่จ้ะเป็นเห็ดขึ้นมาใหม่ สมัยแต่ก่อนจะเป็นแบบนี้อีกยุคนึงนะจ๊ะที่ไฟใหม่อะจ้ะ อันนี้ยุคก่อนที่ไฟจะใหม่พี่น้องยุคที่ระดับที่7นี่จ้ะจะเป็นแบบนี้ แบบนี้จ้ะ อันนี้มันมาไฟใหม่ป่ะเนี่ยไฟใหม่ก็เป็นแบบนี้พี่น้องเนี่ย นี่จ้ะ ไฟไหม้ก็เลยออกมาเป็นแบบนี้เนี่ย เป็นแบบนี้ แต่ก่อนจะเป็นตุ่มหัวจีเลยพี่น้องโอ้บ่คือกันเนาะ มันนี่เพิ่นสร้างมาใหม่บัดนี้พี่น้องเฮ็ดออกมาใหม่มาเป็นแบบนี้งามได้ป่ะเนี่ย งามจนฮอดปัจจุบันนี้แหละจ้ะฮอดคุมื้อนี่เลยจ้ะ นี่จ้ะเฮ็ดยอดเจดีย์อันนี้ขึ้นมาใหม่ท็อปหอคอยนี่ขึ้นมาใหม่จ้ะพี่น้องจักนี้ละมนสิฮ้องได้ใดละ
Så här skulle det se ut och sen byggde man med tiden.
ออกมาเป็นรูปแบบท่อคุมื้อนี่แหละจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวอีกอันนึงเลยจ้ะ อันนี้เพิ่นชื่อว่าเฮตเดน
Jakob.
โยกบ โยกบนี่เพิ่นเป็นไผบ่จ้ะพี่น้อง โยกบเพิ่นเป็นคนที่อยู่ กับพระเยซูนะจ๊ะพี่น้องที่เคย เฮ็ดงานนำพระเยซูหรืออยู่กับพระเยซูนะจ๊ะหนูก็จักสิว่าจั่งใดเปรียบเทียบจั่งใดจ้ะนี่จ้ะ โยกบชื่อเพิ่นนี่จ้ะ ที่อยู่กับพระเยซูสมัยตะกี้ตะก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ เพิ่นชื่อโยกบ นี่ค่ะหน้าตาเพิ่นก็แบบนี้แหละจ้ะ หล่อเนาะ